สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเบสนะครับ จากช่องเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็มากับเพื่อนแดงเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับเลสเดินเข้าป่านะครับผม
วันนี้นะครับผมก็จะกลับมาบ้านผีโพงนะครับ กลับมาดูว่าผีโพงเนี่ยยังอาศัยอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่านะ เพราะไอ้บ้านผีโพงหลังนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ใช้อื้อหือนานมากแล้วแหละ
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ๆเราก็จะมาดูนะ
ใช่หรือว่า
ถึง ผีโพงไม่อยู่เนี่ยผมคาดว่าที่นี่เนี่ยมันต้องมีพวกดวงดวงวิญญาณดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยอาศัยอยู่แน่นอน
ใช่ครับ
เพราะว่าอ่าไอ้ผีโพงนั่นอะตอนเราไปบ้านที่น้า
ผูกคอตาย
ใช่
อืม
เราเจอผีโพงพี่เจอสองรอบเลย
ใช่ครับ
เหมือนมันจะย้ายไปอยู่ตรงนั้นละเพราะว่าแถวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีคนมากวนมันเยอะด้วยไง
ใช่
แล้วก็แถวนั้นเนี่ยกบเขียดเยอะมาก
อืม
อืม
มันอาจจะย้ายไปอยู่ตรงนู้นก็ได้นะครับ
ใช่เพราะว่ามันก็ไปหากินของมันนะเนาะ
อืม โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้าไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ไป
ไปครับ
อืม
โหดูดิบ้านยังหล่อ
เราเนี่ยเดินต้องระวังงูด้วยนะ เพราะฝนเนี่ยเพิ่งตกนะครับ
ใช่ พวกงูพวกตะขาบอะไรเงี้ย
อืม
ไปทางไหนวะเดี๋ยวผมไปทางนี้นะครับทุกคนครับส่องข้างล่างไว้ด้วยบางทีพวกฝนมันลงมาแบบนะพวกงูพวกตะขาบมันเยอะบรรยากาศอย่างร่อยเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอผีโพงเปล่านะ อืม บางทีมันอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเพื่อนส่วนตรงนู้นนะครับก็จะมีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งนะครับพี่นะตรงนั้น
อืม อืม
ตรงนั้นนะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจกันนะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนโอ้โห
พี่ดูดิ
รกร้างมากเหม็นอะไรวะ
กลิ่น เหม็นนะ
อืม
อืม แม่ไอ้บ้านผีโพงเนี่ยเราไม่ได้มานานแล้วนะตรงนี้เนี่ย
บรรยากาศหลอนได้ใจมากครับทุกคน นะเงียบสงบเลยนะครับ ต้นไม้น้อยใหญ่เพียบเลยนะพี่ๆนะตรงนี้ นี่นะ ให้พี่ๆดูกันนะ นี่นะ เสียงอะไร
ดังจากข้างล่างอ่ะเออทุกคนได้ยินไหม นะ เสียงดังล่างนะครับ
หรอ มันดังจากข้างล่างเหรอเพื่อน
อืม สูงมากเลย
ไปดูหลังข้างหน้ากันก่อนปะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปดูหลังในหลังหนึ่งนะครับ
ใช่
โหแฉะมากเลยนะ
อืม เสียงจักจักจัก
เดี๋ยวนี้คือเหยียบแบบดังจวบจวบเลยนะ
จักจัก ทำไมเงียบจังได้ยินเสียงแค่เคาะเคาะแก๊กแก๊กดูดังดังตรงตรงข้างล่างอะนะ
อืม
แล้วก็เสียงคือเงียบเลยนะพี่พี่ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลย มา ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยเพื่อน
ตกใจเลยคือฆ่างูนะ เออ
โอ้โห
โห
ลุยได้เปล่า
เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย
อะไร โอ้โหดูเราไม่ได้มาดิ ไม่ได้มานาน เหมือนมันจะแบบฝนตกทีพวกใบไม้เขียวหมดแล้ว
เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเหมือนคนเล่นมีดอะ
อืม
เสียงแบบ เหมือนมันเอามีดขูดอะไรสักอย่างอะ เหมือนเหล็กใช่ปะมันเอามันเอาเหล็กกระทบ
อืม โอ้โห
โอ้โห
พี่ดูดิแฉะมากเลยนะ ถ้าใส่
เท้าติดเลยพี่
ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบนี่มีเละนะครับ
ใช่
แต่วันนี้เราต้องใส่รองเท้าแตะมานะ
แต่ใส่รองเท้าแตะเนี่ยต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะครับว่าต้องระวังงูนะต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะพวกงูพวกตะขาบนะ
ใช่ครับ
ช่วงฝนตกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
โอ้ เงียบมากพี่ นี่นะตรงนี้บ้านผีโพงผมมานอนแล้วนะครับพี่
แล้วนี่มันคราบอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไปตรงน้ำอ่ะ ไปไม่ต้องไปแล้วมั้ง
อืม
กลิ่นเคียงขาวเหม็นมากพี่
อือหือ
เออของข้างคาว นะ มันเหม็นเลย โอ้ทำไมเงียบเงียบ
หรือว่าผีโพงไม่อยู่แล้ววะ
ผมคาดว่าแล้วแหละมันย้ายไปอยู่นู่นแล้ว เฮ้ย เสียงอะไร เหมือนคนเล่นมีดอะนะ
เออ
ได้ยินกันไหมเอ่ยเสียงเหล็กเป็นเหล็กแบบ มันขูดอะไรสักอย่าง พี่พี่ฟังกันนะ
น่ะ
ได้ยินไหม เนาะ ดังหลายรอบมาก
น่ะ มันมีเสียงอีกแล้ว น่ะ
เฮ้ย ตกใจพี่
อะไร
ตกใจ
ไม่มีใครนะ
เสียงอะไรไม่รู้ว่าดังตรงเนี้ย ตกใจมาก ไป เงียบมากพี่เดี๋ยวเรากลับไปดูไอ้หลังนู้นกันป่ะ
อืม
ข้างๆอ่ะ เงียบมากพี่วันนี้คือ มันมีเสียงมีดนะผมได้ยินเสียงมีดอย่างเดียวตอนนี้
ดู
ว่าแล้วแหละว่าผีโพงมันไม่ได้อยู่ที่นี่ละเพราะว่า มันน่าจะโดนคนเนี่ยผู้คนเนี่ยรบกวนมันมากนะครับ จนมันต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ไอ้บ้านน้าที่บ้านน้าเพื่อนเดชนะครับที่ผูกคอตายนะ ว้าวทีนี้ลงทุนหน่อยนะแฉะหมดเลย
แฉะหมดเลยนะครับ ถ้าเราใส่ผ้าใบมาน่ามีผ้าใบเละนะ
เดี๋ยวจะไปล้าง ขากัน
โอ้ย
รองเท้ายิ่งโดนน้ำไม่ได้อยู่ด้วย
โดนน้ำแล้วมันจะดังจ๊อบแจ๊บใช่ไหม เดี๋ยวล้างขาก่อนนะ
โดน โดนแล้วมันจะฆ่าเลยดิ
อะไรอเดี๋ยวมันจะดังจ๊อบแจ๊บ
อืม จะได้เหรอ ไปเพื่อน อะไร เสียงหินเหรอ
อืม เออไอหลังนี้มีด้วยเว้ย
ตอนนั้นเนี่ย มันเหมือนมีชาวบ้านที่เนี่ยมาพัฒนานะครับ จริงๆแบบพวกต้นไม้ปิดหมดเลยนะ บ้านหลังนี้คือเรามองไม่เห็นกันเลย ต้องเดินสำรวจดีๆอ่ะถึงจะเห็น
ใช่ใช่
อันนี้คือมันโปร่งแจ้งไปแล้วนะครับตรงนี้
ไปดูข้างในดิ
เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน หรือว่ายังไงปิดไฟนั่งฟังเสียงกันปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้มันเงียบมากเลยทุกคน
เออ
นะคือเสียงมันเงียบเงียบ มันมีผมได้ยินแต่เสียงแบบคนเล่น เหล็กหรือมีดเนี่ยแหละ
อืม
นะมันขูดอะไรสักอย่าง มีจีวรพระด้วยนี่เพื่อน เฮ้ย
ใครมาแอบบวชวะ
ไม่รู้ที่นี่เคยมีพระเหรอหรือว่ายังไง
เออ ไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วฟังเสียงอะไรเงียบๆก่อน นะเอาปะ ลองดู
โอเค เงียบเงียบ ดูนี่มืดตึ๊บเลย
เออจริง
เออ
เออวันนั้นเห็นหมาหมาไหมใครปล่อยหมาไว้
อืม
หมาแบบตัวผอมแห้งมาก
มาจรจัด
เหมือนมีคนปล่อยทิ้งเอาไว้อะ
เปิดไฟดีกว่า
เปิดไฟอะดูดิ
มืดอีขนลุกเลย
ขนลุกจริงแล้วต้นไม้ใหญ่ๆเพียบเลยตรงนี้ เหมือนแบบอยู่ป่าใหญ่อะแต่จริงๆไม่ใช่
เออ
ใครวะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนใคร
ใครวะนั่น ใคร ใครครับ
เออเฮ้ย มันถือมีดมาด้วย
มัน มันถือมีดมาด้วย
เฮ้ย คนเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
คนสติไม่ดีเปล่านะ
เฮ้ย
แดงเร็ว อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย แดงเร็ว มันไล่ฟันนะทุกคนดูดิ คน มาหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว ไปเร็วไปเร็วมันเป็นคน คนบ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันไล่ฟัน เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดกล้องกันนะพี่พี่ผมไม่ถ่ายแล้ว เดี๋ยวผมไม่
เฮ้ย เฮ้ยตีไม่ดีบอกนะ
ปิดกล้องปิดกล้องกันแล้วก็วิ่งเร็ว พี่พี่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ วิ่งมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ ผมวิ่งทิ้งรองเท้าไปแล้วนะครับ
คนเมายาบอกว่าเฮ้ย
คน มันน่าจะเป็นคนบ้านะครับคนสติไม่ดีที่มาเล่นยงเล่นยาอยู่แถวๆนี้นะ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะครับถือมีดมาไล่ฟันพวกผม
เออ
เมื่อกี้นะพี่ๆต้องขออภัยนะครับ คือโทรศัพท์ของผมนะครับหลุดออกจากขาตั้งกล้องเลยนะครับผมล้มเมื่อกี้นะ
คนเมายา
นี่นะพี่ๆตอนนี้เราวิ่งมา จะถึงถนนแล้วนะครับ
คนเมายา อาจจะเป็นคนมาดูดยา
นะคนเมายาแน่นอนมันไม่ใช่ผีแน่นอน
ไม่ใช่ผีนะคนนะ
เป็นคนนะพี่ๆผมได้ยินเสียงมีดหลายทีแล้ว
เออ
มันขูดมีดหลายทีแล้วนะ กลัวจริงอันนี้คือกลัวกลัวจริงๆเลยพี่ๆมัน
โอ้
ถ้าผีเนี่ยมันยังไม่ขนาดนี้เลยนะอันนี้คนสติไม่ดี
ใช่คนนี้คือแบบ
มันจะทำอะไรเราก็ได้นะคนสติไม่ดีเนี่ย ตอนนี้รองเท้าผมอยู่นู่นแล้วนะผมไม่เอาแล้วพี่
เฮ้ย มันมีเสียง
เสียงตะโกนไกลมากพี่พี่
หรือว่ามันตะโกนขู่เราวะ
ไม่รู้ แต่เราหนีมาไกลแล้วนะ
เฮ้ยลองปิดไฟฟังเสียงดูดิ เฮ้ยปิดไฟฟังเสียงดู
ปิดไฟเหรอ
เออ นั่น
เฮ้ย ไม่เอาไม่ปิดไฟดิ ไม่เอาแล้วไปเถอะกลับบ้าน คือเราออกมาไกลมากเลยพี่เหมือนมันจะตามเรามา คนเมายาพี่ เนาะ
คนเมายาพี่
คนบ้ายามันเสพยาอยู่ตรงบ้านร้างแล้วมันอาศัยอยู่ตรงบ้าน
มัน มันน่าจะมาแอบดูดยาก็ได้
เหมือนมันหลุดหรือว่ามันอะไรสักอย่าง
เออ
คือตอนนี้รองเท้าผมก็ไม่มีแล้วด้วย
เออ เอาเดี๋ยวเรา เราจะกลับไปดูป่ะ
ไม่กลับแล้วดิ มันมันเป็นคนบ้า
คนเมายานี่จะทำอะไรก็ได้นะ แบบมันไม่รู้สติอ่ะ
รอบหน้าค่อยมาเอามันคืนดีกว่า เพราะถ้าเรามารอบนี้ ของเราก็ไม่มี มันทำอะไรเราก็ได้มันถือมีดมาใบหนึ่งอ่ะพี่
โหเล่มยาวเลยนะครับ
ใช่ รอเลยนะ
เฮ้ยเกือบ จะเอาชีวิตไม่รอดอ่ะ
เสียงตะโกนยังมีอยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ย มันจะไล่ตามเรามาบอกวะ ไฟฉายก็ไม่มีนะ
หนีมาไกลมาก ที่เราวิ่งมาขนาดนี้แล้วเหมือนมัน มันเสพยาพี่
ถ้าผมมาคนเดียวนี่คือ ไม่รอดแน่ครับ
โอ้แย่ว่ะเดี๋ยวพักก่อนเหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยปะ
เหนื่อยดิ เป็นไง
เกือบไม่รอดนะ มึงเกือบโดนฟันแล้วไม่ใช่เหรอเกือบแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวตอน
เพื่อนแดงน่าเกือบโดนฟันแล้วนะครับ
ตอนตอนล้มเมื่อกี้มันเกือบฟันแล้ว เมื่อกี้มันคิดว่าเพื่อนเบสเนี่ยน่าจะไปเอาไม้มาจะตีมันนะมันคิดอะนะผมคิดว่านะมันก็เลยถอยแต่ทีนี้มันเห็นว่าเราไม่มีอะไรมันตามเราเฉยเลย
เออ ใช่ตามมาเกือบติดๆเลยอะ
มันตามแล้วมันตะโกนอะไรของมันไม่รู้อะ
เออตะโกนอย่างบ้าคลั่งเลยอะ
รอบหน้าเดี๋ยวเราว่าเรามาเอาคืนดีกว่า
เดี๋ยวเราจะกลับมาดูรอบหน้ากันให้แน่ใจนะ
แต่ผมการันตีเลยนะครับการันตีตรงนี้เลยมันไม่ใช่ผีแน่นอนเป็นคนสติไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ
คนที่มาเสพยาอยู่ตรงนี้มันเสพยาแล้วมันเหมือนมันคลั่งเหมือนอะไรสักอย่าง โอ้ยแย่ หนีสุดชีวิตอะ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายต่อแล้วนะพี่ๆตอนวิ่ง
คือต้องวิ่ง
ผมเนี่ยถึงขั้นต้องปิดคลิปเลยนะ คือถ้ายืนถ่ายไปด้วยคือ หนีไม่รอดแน่นอนพี่
ต้องวิ่งสุดชีวิตอะครับทุกคน
ใช่
ไม่งั้นนี้
รองเท้าก็อยู่นู่นอะ
ตาย
ไม่เอาแล้วแหละใครจะกล้าไปเอาอะ
ทิ้งไว้งั้นแหละ
นี่ก็ข้างหน้านู้นจะถึงมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
โอเค เอาไงเราจะกลับกันยัง
กลับแล้ว
โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ